จักรวาลที่1ฮะ จักรวาลที่1นะครับ จักรวาลที่1คือจักรวาล Facebook ครับ มีทั้งหมด3จักรวาลนะเราพูดถึงจักรวาลแรกกันก่อนจักรวาลแรกคือจักรวาล Facebook จักรวาล Facebook ก็เป็นจักรวาลที่อยู่มานานเป็นจักรวาลที่คนส่วนใหญ่ใช้คนกว่า 8-90% ของประเทศนี้ใช้ ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะประมาณ50ล้านคน น่าจะเกิน50ล้าน account แล้วในประเทศนี้ประเทศนี้มีประชากรประมาณ60กว่าล้านนะ น่าจะยังไม่70ดีแต่ว่าประมาณ60กว่าแต่ใช้ Facebook ไปแล้ว50กว่าล้านดังนั้นผมเรียกได้เลยครับว่าจักรวาลของ Facebook เนี่ย มีประชากรที่เยอะที่สุดแต่ครับ เป็นจักรวาลที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ขยายตัวยากแล้ว เป็นจักรวาลที่มีคนใหญ่คนโตยึดครองหมดแล้วเป็นจักรวาลที่คนตัวเล็กตัวน้อยเกิดขึ้นได้ยากเป็นจักรวาลที่กำลังจะสูบเลือดสูบเนื้อคุณ เป็นจักรวาลที่พยายามจะดึง ตัวเองไปกำลังลงทุนแค่ไหนเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจักรวาล Facebook ทำการตลาดแบบนี้ฮะ จักรวาล Facebook ณเวลาณสมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อนกันสมัยก่อนของจักรวาล Facebook ครับ สมัยก่อนของจักรวาล Facebook เขาจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า Content Marketing การตลาดผ่านคอนเทนต์ทำยังไงนะฮะวิธีการทำไม่ยากครับ การตลาดผ่านคอนเทนต์เขาบอกว่ามีวงกลมอยู่2วงปากกาจดตาดูกระดานปากกาจดตาดูกระดาน นะมีวงกลมอยู่2วงฮะ วงที่1คือ สิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ วงกลมแรกวงกลมที่2คือ สิ่งที่ แบรนด์ อยากเล่าให้ฟัง สองอย่าง แล้วคอนเทนต์คือสิ่งที่อยู่ตรงกลาง สิ่งที่อยู่ตรงกลางคือสิ่งที่ทับกันระหว่างสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ กับสิ่งที่แบรนด์อยากเล่าเป็นตัวทับกันเป็นเหมือน ไส้ไข่แดงอยู่ตรงกลาง ทับกันระหว่างสองอย่างนะฮะ